ลองนะครับเด้อฝากบ้านฝากเมืองฝากระบบนิเวศวิทยาฝากธรรมชาติ ไว้กับนักการเมืองท้องถิ่นไว้กับข้าราชการประจำข้าราชการทหารตำรวจประชาชนทั้งหลายดูแลบ้านดูแลเมืองให้ผมได้เด้อพี่น้องเด้อ ชีวิตสัมพันธ์จ้า
เจ้านกเอ๋ยเจ้าเคยอยู่บนกอไผ่ ผูกพันบทเพลงจากใจ ชมไพรชมพฤกษนา ส่งสำเนียงเสียงธรรมชาติสร้างมา ผสมเสียงเพลงภาษา ที่มาของเสียงดนตรี ผู้เรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เพียงสาสำนึก และการห่วงหา อาทร ตอนนี้เรา สิ้นเงาไม้ไม่เหลือรอย ชุ่มชื้น กลายเป็นร้อนเป็นแรงระแหงระเหิน
ความแห้งแล้งความชุ่มชื้นอย่างไหน ที่คนชอบใจความร่ำรวยความยากจน อย่างไหนที่คนชอบกัน มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แม่ไม้ต้นสายต้นน้ำลำธารมาจะมาสู่เมืองจะเขาระบึนตอนนี้ ผู้คนในแผ่นดอนยามนี้เราจึงมาร้องเพลงประกอบบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความสิวิไล มีป่าไม้ต้นน้ำลำธาร มีนกกาหากินบินว่อนเรือแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน คนหากิน สัตว์หากินเราไม่เบียดเบียนกันและกัน ต้นไม้งามคนงดงามงามงามใจไหลเป็นสายทานชุบชีวิตทุกภายเบิกบานมีคนมีคนผ่านมีชาติฟ้า ความสมดุล คือคนตามธรรมชาติ ที่น้ำลม
ฟ้าอากาศ เติมความชุ่มชื้นชม หมู่ไม้กัน อยู่ไป ละลายชั่วคน ให้ใบให้ดอกให้ผล ให้คนได้ผล ประโยชน์ ผู้เรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึก และการห่วงหาอาทร ตอนนี้เรา สิ้นเงาไม้ไม่เหมือนก่อน ชุ่มชื้นกลับกลายเป็นร้อนเป็นแรงระแหงระเหิน
ความแห้งแล้งความชุ่มชื้นอย่างไหนที่คนชอบใจ ความร่ำรวยความยากจนอย่างไหน ที่คนชอบกัน มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แม่ไม้ต้นสายต้นน้ำลำธาร มาจากป่าสู่เมืองจากเขาทะเมืองหล่อเลี้ยงผู้คนในแดนตอนอย่างนี้เราจึงมาร้องเพลงเรื่องร้องบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความสีวิไล มีป่าไม้ต้นน้ำลำธาร มีนกกา กินบินบ่อนเหนือแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกินคนหากินสัตว์หากินเราไม่เบียดเบียนกันและกัน ต้นไม้งามคนงดงามงามงามใจไหลเป็นสายทาน ชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์อย่างนี้เราจึงมาร้องเพลงร้องบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความสีวิไล มีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกากินบินบ่อนเนื้อแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกินคนหากินสัตว์หากินเราไม่เบียดเบียนกันและกัน ต้นไม้งามคนงดงามงามงามใจไหลเป็นสายทานชุบชีวิตทุกฝ่ายเกิดมามีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า ความแห้งแล้งความชุ่มชื้นอย่างไรที่เราชอบใจ ความร่ำรวยความยากจน อย่างไรที่คนชอบกัน มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แม่ไม้ต้นสายต้นน้ำลำธาร มาจากป่ สู่เมืองจะเขาระเบิดรอเรือ ผู้คนในแผ่น ยามนี้เราจึงมาร้องเพลงร่วมร้องบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมื่อนั้นมีความสีวิไล เมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินบินว่อนเหนือแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน คนหากินสัตว์หากินเราไม่เบียดเบียนกันและกัน ต้นไม้งาม งามน้ำใจไหลเป็นสายทานชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า สุดยอด โอ้ ทำไมสวมันน่ารักแท้